สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้จะพามาชมนะคะ พามาดู Mu X อาร์ เอส ค่ะ คันนี้นะคะส่งมอบในวัน วันที่ สิบสี่ นะคะ ส่งมอบในวันที่ สิบสี่ ทุกคน ลูกค้า อันนี้จองมา แปด กรกฎาคม แปด สิงหา วันที่เท่าไหร่แปด ประมาณสองเดือนน่ะ คันนี้ นะแปดกรกฎาคมสิงหา ประมาณสองเดือน นะคะ คันนี้ที่จองมานะ เป็น Mu X หนึ่ง สามจุดศูนย์ อาร์ เอส นะคะ สีเทาแลมโบ นะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นคิวแรกแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ สนใจนะคะ เป็นรุ่นนี้นะคะ ตัวรุ่นนี้เนี่ยค่ะ กระจังหน้าเขาจะเป็นแบบกระจังหน้าที่เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ เป็นกระจังหน้าที่เป็นดีไซน์ใหม่ ซึ่งสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะคะ จะเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะคะสำหรับ Mu X อาร์ เอส นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวหนังสือ Isuzu ตัวนี้ที่ชอบมากเลยก็คือจะเป็นตัวหนังสือที่เขาจะเล็กลงแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือเอ่อเขาจะดีไซน์ให้เล็กลงเนาะ แล้วก็ข้างหน้านะคะ ก็จะตกแต่งด้วยเอ่อ อาร์ เอส นะคะ ตัวหนังสือ อาร์ เอส ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะตัดด้วยสีเขียว อ่า สีเขียวอันนี้จะเรียกว่าสีเขียว lime green เนาะ สีเขียว lime green นะคะ แล้วก็ตัวข้างล่างนะคะ ตัวข้างล่างข้างล่างเนี่ยก็คือจะมีเอ่อเรียกว่าคล้ายๆกับสเกิร์ตนะคะ ที่รับกับกับตัวรถนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ก็คือจะดีไซน์ นะคะ เป็นสี สีดำนะคะ สีดำตัดกับสีตัวรถสีเทานะคะ แล้วก็ตัว ขอบข้างในนะคะ ขอบข้างในก็จะตัดด้วยขอบสีดำด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นสีดำเงานะคะ สีดำเงา นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะตัดกับตัวนี้ก็จะเป็นสีสีเทานะคะ สีเทาตัดกับสีดำนะคะ ตัวนี้แล้วขอบ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะมีไฟหน้าไฟหน้าที่จะเป็น daytime running light ที่อยู่ในโคมเดียวกันเลยนะคะ ตัวนี้ daytime running light ก็คือเขาจะอยู่ในโคมเดียวกันเลย นะคะ ตัวโคมเนี่ยดีไซน์ออกแบบมาได้สวยมากๆเลยนะคะ สีเทาเป็นสีเทาใหม่ เป็นสีเทา Eiger Grey Opaque นะคะ เป็นสีนี้ก็คือ อ่าด้วยวิศวกรเนี่ยเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจาก หิมะที่กำลังละลายนะคะ ก็เลยกลายเป็นสี สีเทานี้นะคะ มันจะไม่ใช่เทาเข้มนะคะ มันจะแบบเหมือนเทาอ่อนๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวชุดแต่งนะคะ คิ้วล้อตัวนี้ก็คือจะได้มา จะได้จะได้มาเลยนะคะ จะได้มาจากโรงงานเลยสำหรับตัวคิ้วล้ออันนี้นะคะ สำหรับตัวคิ้วล้อเนี่ยลูกค้าไม่ต้องไปติดเพิ่มเลยค่ะทุกคน ตัวคิ้วล้อลูกค้าไม่ต้องไปติดเพิ่มเลย นะคะสำหรับคิ้วล้อลูกค้าไม่ต้องไปติดเพิ่มเลยเพราะว่าเขาจะได้มาจากโรงงานเลยนะคะจะได้มาจากโรงงานเลยนะคะตัว ล้อก็จะเป็นล้อแม็กดีไซน์ใหม่ตัวนี้จะเป็นขนาดยี่สิบนิ้วนะคะทุกคนจะจะเป็นขนาดยี่สิบนิ้วแล้วก็ตัวนี้จะตกแต่งด้วยสีเขียว lime green เหมือนกันนะคะสีเขียว lime green คล้ายๆเขาเหมือนจะแบบสะท้อนแสงสีตัวจริงเขาจะสวยมากๆเลยนะคะตัวจริงสวยมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะซึ่งบอกเลยว่าอยากจะได้อยากได้มากๆเลยนะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็ ด้านข้างนะด้านข้างก็จะตกแต่งด้วย สีดำเงาเหมือนกันนะคะตัวนี้ ตกแต่งด้วยตัวหนังสือ อาร์ เอส นะคะแล้วก็มีสี lime green ตรงนี้ด้วยนะเป็นสีเขียวนะคะ ตัวนี้จะสังเกตได้ว่าที่นูนๆด้านล่างเนี่ยคือจะเป็นตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศานะคะทุกคน ตัวนี้จะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะคะที่มาพอตัวนี้จะมีเฉพาะในรุ่น อาร์ เอส เท่านั้นนะคะกล้องสามร้อยหกสิบองศาจะมีเฉพาะรุ่น อาร์ เอส เท่านั้นนะคะถ้าเป็น Ultimate ก็คือจะไม่มีนะคะออปชันเขาจะคล้ายๆกันเลยค่ะทุกคน ออปชันเขาจะคล้ายๆกันแต่ว่าตัว อาร์ เอส เนี่ยคือเขาจะมีเป็นชุดมาพร้อมชุดแต่งนะคะขอขออนุญาตปรับปรับโทรศัพท์นิดนึงนะคะ <coughs> มีใครไลน์มา มีใครไลน์มา นี่เลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะพอดีว่าพี่เอ๋ไม่ได้เอาคุณไม่ได้เอากุญแจรถมาด้วยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจแบบ smart keyless นะคะ smart keyless นะคะด้านหลังก็จะเป็น step sensor การใช้งาน step sensor รุ่นนี้จะเสถียรขึ้นบอกเลยว่าจะเสถียรขึ้นกว่ารุ่นเก่ารุ่นเดิมนะคะรุ่นที่แล้วมากๆนะคะตัว step sensor ซึ่งใช้งานง่ายมากๆนะคะ ใช้งานง่ายมากๆนะคะเดี๋ยวพี่เอ๋จะสาธิตเดี๋ยวไปเอากุญแจมาดีกว่าเนาะจะสาธิตให้ดูกันเลยจะจะเลยว่าการใช้งาน step sensor เนี่ยเขาเสถียรมากแค่ไหนนะเขาเสถียรมากแค่ไหน ตอนนี้หลายๆคนก็คือเอ่อจะกังวลในเรื่องของอ่าการยื่นกู้ไฟแนนซ์นะคะซึ่งหลักเกณฑ์ในการยื่นกู้ไฟแนนซ์เนี่ยเดี๋ยวเนี่ย บางคนเขาบอกว่าเอ่อยากมากขึ้น ถามว่ายากมากขึ้นไหมมันก็ ไม่ได้ยากขึ้นกว่าเดิมมากนะคะหลักเกณฑ์ก็เหมือนเดิม หลักเกณฑ์ก็เหมือนเดิมนะคะ ในการ ผู้พิจารณาสินเชื่อเอกสารก็คือจะใช้ จะใช้เหมือนเดิมเลยทุกคน จะใช้เหมือนเดิมเลยนะคะเพียงแต่ว่าให้ระวังในเรื่องของการติดแท็กซิ่งมากขึ้นแค่นั้นเองนะคะให้ในให้ระวังในเรื่องของการติดแท็กซิ่งมากขึ้นเพราะว่า มันจะมีผลต่อการอนุมัติสินเชื่อนะคะ เดี๋ยวพี่หากุญแจแป๊บนึงนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยกันแบบ ชิลๆเนาะ ชิลๆ หากุญแจแป๊บหนึ่งนะคะกุญแจรถดิฉันอยู่ไหนเนี่ย กินข้าวเลยไหมคะหิวไหมคะ เดี๋ยวยังไลฟ์อยู่ค่ะเดี๋ยวขอไป step sensor นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมานะคะ เอ๊ะกุญแจรถดิฉันอยู่ไหน อยู่ฝั่งนู้นเอานี่ไงโหย หาตั้งนานนะคะไม่มี
บอกแล้วมันชอบ
กิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่ากิ้งกือ ไวยพจน์เพชรพืช
บอกแล้วมันชอบ
เขาจะชอบมาเรื่อย มาปัดป่วน
แหม มีคนเดียวที่ดูหนึ่งคนคือผมนะ
มาแล้วนะคะสวัสดีคุณท่านท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มันจะเป็นการไลฟ์สดที่แบบว่าเออเขาเรียกอะไรอะเปรี้ยวๆพรับๆนิดนึงนะคะเพราะว่า เออเดินไปเดินมา <laughs> จะพามาดู มิว เอ็กซ์ อาร์ เอส นะ ทีนี้เดี๋ยวพี่เอ๋จะตั้งกล้องให้ดูเนาะว่าสาธิตเนาะเดี๋ยวเอ๋จะสาธิตวิธีการ ใช้งาน step sensor ให้ดูนะคะ ด้านหลังพึบพึบนะคะ ได้ไหมเอ่ยอึ๊บ ได้ไหมคะ เห็นไหมเอ่ย ตัวกุญแจตัว มิว เอ็กซ์ อาร์ เอส นะคะเขาจะเป็นกุญแจ Smart Keyless นะคะก็คือจะมีให้สองดอกนะคะจะลักษณะกุญแจจะเป็นแบบนี้ค่ะ เราสามารถ ปลดล็อกแล้วก็ล็อกนะคะโดยผ่านกุญแจหรือผ่านประตูนะคะก็ได้นะคะอันนี้เดี๋ยวพี่เอกจะสาธิตวิธีการ ใช้งาน Step Sensor เนาะเดี๋ยวพาดูว่ารุ่นใหม่นะคะล่าสุดก็คือไม่ว่าจะเป็นตัว Elegant นะคะ Ultimate หรือว่าเอาลืมเอาไว้ไห ไม่ว่าจะเป็น Elegant Ultimate หรือว่า อาร์ เอส นะคะ การใช้งานของเขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเสถียรนะคะ เสถียรกว่ารุ่นก่อนๆนะคะ เยอะมาก เสถียรกว่ารุ่นก่อนๆเยอะมาก ลักษณะวิธีการใช้งานนะคะ Step Sensor นะคะ มี สามขั้นตอนนะคะ หนึ่งกุญแจจะต้องอยู่กับตัวนะคะ จะต้องอยู่กับตัว สองนะคะ รถต้องล็อกอยู่นะคะ ปึ๊บ อ่ะ ทำไมมันปิ๊บปิ๊บ อ๋อ เดี๋ยวสักครู่ พอดีว่าฝากระโปรงหน้านะคะ พอดีเมื่อกี้ เมื่อกี้ฝากระโปรงหน้าเขาเปิดอยู่ นะฝากระโปรงหน้าเขาเปิดอยู่ เพราะฉะนั้นต้องกดล็อกใหม่นะคะ กดล็อกหนึ่งที กดล็อกหนึ่งทีนะคะ เสร็จแล้วการใช้งาน Step Sensor นะคะ กุญแจอยู่กับตัวนะคะ แล้วก็เดินเข้าไปตรงๆเลยนะคะ เดินเข้าไปตรงๆเลย พอได้ยินเสียงปิ๊บนะคะ ให้ทุกคนถอยให้ถอยออกมานะคะ เอาใหม่กดล็อกหนึ่งที นะคะ เดินเข้าไป อ่ะ เอาไม่ได้ คือถ้าสมมุติว่าเข้าไปแล้วปิ๊บปิ๊บปิ๊บเนี่ยไม่ได้ ต้องไปอีกทีนึงนะคะ อ่ะ ได้แล้ว นะคะ พอเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ย เดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะได้ยินเสียงดังปิ๊บนะ ไม่ไม่แน่ใจว่าทุกคนได้ยินหรือเปล่า คือพี่เอ๋ไม่ได้ติดไมค์ด้วยนะคะ ไม่ได้ติดไมค์ด้วย วิธีการใช้งานก็อย่างนี้เลยนะคะ ตัวกุญแจ เดี๋ยวถือ เดี๋ยวจะถือแบบนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวจะหาว่าแอบกดกุญแจนะคะ แอบกดกุญแจนะคะ เดี๋ยวปิดใหม่ แต่ว่าการตัวตัวปิดเนี่ย สามารถปิดได้ที่ กุญแจรีโมทก็ได้ หรือกดที่ตัวฝากระโปรงก็ได้นะคะ ตัวนี้สามารถปิด ตรงนี้ได้เลยนะคะ สามสามารถปิดตรงนี้ได้เลย ปึ๊บนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้ว สาธิตใหม่นะคะ เดี๋ยวพี่จะเริ่มใหม่นะคะ วิธีการก็คือกดล็อกหนึ่งทีกุญแจอยู่ที่ตัวอยู่ที่ตัวเราเนาะ กดล็อกรถหนึ่งทีนะคะ กดล็อกรถหนึ่งที แน่ใจว่ารถล็อกแล้วนะคะ เดินเข้าไปตรงๆนะคะ อ่า ดังปิ๊บแล้วก็ถอยออกมา อ่า ไม่ได้กดเนาะ นี่เห็นไหมคะ ตัวรถก็ ประตูท้ายก็เปิดให้ทันทีนะคะ ใช้งานง่ายมากๆสำหรับตัวนี้นะคะ ปิดด้วย รีโมท อ๋อปิดด้วยรีโมทต้องกดแช่ ตัวปิดกุญแจปิดฝาท้ายด้วยรีโมทต้องกดแช่นะคะ เสร็จแล้ววิธีสตาร์ทนะคะ สตาร์ทรถด้วยรีโมททำได้อย่างไรบ้าง สตาร์ทรถด้วยรีโมททำได้อย่างไรบ้างเหมือนเดิมค่ะก็คือกดล็อกหนึ่งที นะคะ แล้วกดแช่ไว้ประมาณ สองถึงสาม วินาทีเดี๋ยวจะลองดูนะมันจะมีตัว นี่นะคะ ตัวกุญแจรีโมทเนี่ยตัวนี้เนี่ย เขาจะมี เขาจะมีปุ่มนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัว ปิดฝาปิดปิดประตูท้ายปิดฝาท้ายนะคะตัวนี้ก็คือจะปิดฝาท้ายตัวนี้เป็นปลดล็อกตัวนี้เป็นล็อกแล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะเป็นปุ่มสตาร์ทด้วยรีโมทนะคะทุกคน ทีนี้วิธีการสตาร์ทด้วยรีโมทเนี่ย มีประโยชน์อะไรมีประโยชน์ก็คือเพื่อช่วยเอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ลดอุณหภูมิภายในห้องโดยสารกรณีที่ที่ลูกค้านะคะจอดรถไว้กลางแดดกลางแดดว่ากลางแดด ลูกค้ากรณีลูกค้าจอดรถไว้กลางแดดแล้วแบบมันร้อนมากอะไรอย่างนี้นะ เข้ารถแล้วแบบเตา ร้อนเป็นเตาอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถนะคะสตาร์ท warm แอร์ก่อนนะคะที่เราจะขึ้นไปนั่งได้นะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ย ถามว่ามันร้อนมากไหมนะคะมันด้วยเทคโนโลยีที่ เบาะนะคะตัวเบาะเนี่ยเราจะใช้เทคโนโลยีเอเวกเป็นไม่ใช่เอเวกเป็นเป็นหนังที่ลดนะการสะสมของความร้อนนะคะด้วยนะคะเอเวกก็คือช่วยลดการเขาเรียกเมื่อยล้านะคะตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะคะที่ ลดการสะสมความร้อนเพราะฉะนั้นห้องโดยสารของ มิว เอ็กซ์ จะไม่ไม่ร้อนมากนะคะแต่ว่าถ้าจอด ตากแดดที่แบบแดดจะจัดอุณหภูมิสูงๆมากๆนะคะต้องการ warm อุณหภูมินะคะ warm แอร์ก่อนที่เราจะขึ้นไปนะคะก็สามารถทำได้โดยการนะคะ กดล็อกรถหนึ่งทีนะคะทุกคน กดล็อกรถหนึ่งทีปุ๊บนะคะเพื่อเป็นการ reset เสร็จแล้วก็กดตัว สตาร์ทด้วยรีโมทก็คือปุ่ม ลูกศรวนตรงนี้นะคะทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม วินาทีกดแช่ไว้นะคะ กดแช่ไว้นะคะ อ่าได้แล้ว ประมาณห้าวินาทีทุกคนประมาณห้าวินาทีไม่ใช่สามวินาที กดล็อกรถหนึ่งทีนะคะเสร็จแล้วก็กดแช่ไว้ประมาณห้าวินาทีนะคะ แต่แล้วเวลาเราไปเปิดนะคะรถมันก็จะดับนะคะเพื่อเป็นเป็นระบบ safety อีกทีหนึ่งนะคะเราขึ้นไปแล้วเรากดสตาร์ทอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ สำหรับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวพี่เอกสาธิตดูให้ดูนะคะ เวลาเรา เปิดนะคะ รถมันก็จะดับนะคะสำหรับตัวนี้ เปิดประตูรถรถก็จะดับนะคะสำหรับ New X อาร์ เอส นะคะรุ่นนี้นะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะคันนี้ส่งมอบในวันที่สิบสี่เป็นของคุณเล็กนะคะ เป็นของคุณเล็กนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่า ใครที่สนใจนะคะอยากจะ ออกรถนะคะตอนนี้ Mu X นะคะก็รับจองเรื่อยๆนะคะแล้วก็ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Mu X อาร์ เอส นะคะแล้วก็ของเราก็คือจะมีหลากหลายรุ่นเลยนะคะมีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะคะสำหรับ Space Cab นะคะดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะถ้าสมมติว่า แต่งล้อแม็กด้วยจัดทรงด้วยนะคะก็จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทใส่ล้อแม็กพร้อมจัดทรงนะคะสำหรับ Mu X เอ้ยสำหรับกระบะนะคะ อืม นะคะวันนี้มาทักทายกันนะคะพอหอมปากหอมคอเนาะใครสนใจก็ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เพจด้วยนะคะสนใจรถนะคะก็ทักมาได้เลยนะคะที่พี่เอ๋นะคะเบอร์โทรศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม หก ห้า แปด แปด แปดนะคะหรือทัก ไอ ดี ไลน์ ทักไลน์มาก็ได้นะคะ เอ อี วาย หนึ่ง เอ อี วาย ไอ เอส ยู แซด ยู นะคะ เอ Isuzu underscore อาร์ ไอ นะคะตามที่ ขึ้น โลโก้ไว้ให้ได้เลยนะคะ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน จะบอกว่าโอนเข้าบริษัทด้วยยิ่งถ้าโอนเข้าบริษัท
โอนจองเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้า
การที่เข้าในบริษัทได้เลยนะ
เจ๊กินข้าวไหมคะ
ไม่ได้เงินจองเลยครับเรื่องปัญหาเลยปกตินะ
ไป กินข้าวไหมคะทุกคนกินข้าวด้วยกันไหมคะ ไปจ้ะ เดี๋ยวจะต้องขออนุญาตทานข้าวนะคะ อะไรนะคะ ใครคะ นี่ดิฉันไลฟ์สองช่องทางค่ะดิฉันไลฟ์เอ่อ เพจด้วยแล้วก็ YouTube ด้วย
เลือกโชว์รูม เซลล์คนไหนก็ได้ต้องเลือกทั้งโชว์รูมเลือก
ฮัลโหล กินข้าวอยู่เหรอจ๊ะ พี่ตุ๊กกินข้าวไหม
เดี๋ยวกินจ้ะ
กินด้วยกันดีปะ วันนี้เดี๋ยว
เนี่ยมันตั้งท่าจะกินอยู่ไง
มากินด้วยกันเลย ไปก่อนนะคะทุกคนขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะกินข้าวก่อนค่ะ